ที่แห่งนี้มีต้นไม้ยักษ์ที่ยืนต้นมาเกินกว่าร้อยปี มีชุมชนโบราณที่ยังคงวิถีดั้งเดิม และมีวัดไม้เก่าที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขา
เฮ้ย ถ้ำนี้ลึกลับว่ะ ไม่น่ามีคนกรี๊ดตอนเราเดินขึ้นมาใช่
ที่นี่ อำเภอบ้านไร่ อุทัยธานี อำเภอบ้านไร่เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอุทัยธานี และเป็นอำเภอที่มีพื้นที่มากที่สุดของจังหวัด อำเภอบ้านไร่มีพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
ทุกคนเอมออกจากอำเภอลานสักที่หุบป่าตาดมาแล้วนะคะ เอมออกจากหุบป่าตาดมาแล้วตอนนี้มาอยู่ที่บ้านไร่อำเภอบ้านไร่หรือว่าอำเภอบ้านไร่สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก และสถานที่ที่เอมจะพาทุกคนมาที่แรกคือ ต้นไม้ยักษ์เขาบอกว่าเป็น unseen ของที่นี่เลย ไปดูกันว่าต้นไม้ยักษ์มันจะยักษ์แค่ไหนเขาแล้วก็มีคนบอกว่าเขาใช้ประมาณร้อยคนโอบได้น่าจะร้อยถ้าจำไม่ผิดอะร้อยคนโอบได้เลย ไปดูกันถึงต้นไม้ยักษ์แล้ว เที่ยวง่ายนะคะ เดินจากปากทางมาไม่ไกล ซึ่งปากทางก็จะมีร้านค้าขายของของชาวบ้านที่นี่เยอะ แล้วก็ที่จอดรถก็มีลานกว้างเลย โอ้ ถึงแล้วต้นไม้ยักษ์ยักษ์จริงด้วย ต้นไม้ยักษ์บ้านสนามเป็นที่เที่ยว unseen ของอำเภอบ้านไร่นะคะ ชื่อจริงๆเรียกว่าต้นเสียงหรือต้นผึ้ง เป็นต้นไม้ที่มีภูพรหรือรากโพนพ้นดินขนาดใหญ่ ขนาดประมาณ สี่สิบ คนโอบ ไม่ใช่ร้อยนะคะ เอ็มจำผิดนะ สี่สิบ คนโอบ สูงประมาณ ห้าสิบสาม เมตร อายุ สามร้อย กว่าปี ว้าว เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ว้าว ใหญ่จริง นี่ใช้ สี่สิบ คนโอบนะคะ นี่ ภูพร เขาเรียกว่าตรงนี้เป็นภูพร สี่สิบ คนโอบเลย เฮ้ยคนอะไรใส่หมวกสองชั้น
ไหนฮะ เอาสองแสน น้องเขย่าหน้าพี่แน่
<laughs> เท่าไหร่คะ ห้าบาท ขอบคุณค่ะ นี่กินเต็ม อือหือ ริมห้าบาท อืม เสียวฟัน <laughs> เนี่ย ที่เที่ยวเมืองอุทัยธานี คนต่อมาเอ็มมาที่ตลาดชาวไฮ ของอำเภอบ้านไร่นะคะ ซึ่งเราเข้ามาจอดในอบตเนาะ เอาเราเราเอารถเข้ามาจอดในอบตแล้วเราก็เดินไปเพราะว่ามันใกล้กันนิดเดียวนะคะ
อยู่ติดกันเลย
ใช่
สยาใจดวงนี้ลอยลอยให้กันเข้ามา ปรารถนาเธอเพียงผู้เดียว โลกมันจะเหมือนเต้าใด หัวใจอ้ายจะมีแต่น้องเสมอ ใจดวงนี้ลอยลอยให้กันเข้ามา
เป็นก๋วยเตี๋ยวใบมะกรูดนะคะทุกคน เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ ยางมะตูม เส้นบะหมี่ บะหมี่ทุกคน
ภาพ Amazing นะ
อร่อยอยู่นะ
อันนี้ผัดไทยเส้นหน่อไม้
ใช้ใช้เส้นหน่อไม้เหรอ เป็นยังไง
ลองชิมดู
ไข่มาตุ่ม จุดเก็บจานนะคะทุกคน แยกขยะด้วยนะ ไป ทุกคน เอมลองซื้อทุเรียนมาชิมนะคะ ว่าทุเรียนมันจะอร่อยไหมกล่องนี้หนึ่งร้อยบาทนะสองชิ้น ข้างหน้าเขาขายโลละร้อยสามสิบเก้า โลแล้วข้างในก็มีแบบโลละร้อยก็มีแต่มันจะเป็นลูกเล็กมากๆ แล้วก็โลละร้อยห้าสิบก็มีนะคะ แต่เราไม่ได้ต้องการที่จะแบบจะกินเยอะอะไรขนาดนั้น เอ็มก็เลยซื้อแบบแค่กล่องเล็กๆมาชิมเฉยๆว่าเอ้ยทุเรียนที่นี่มันเป็นยังไงมันเหมือนบ้านเราไหมอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ถามหรอกว่ามันเป็นแบบ หมอนทองชะนีหรืออะไรอะไรเงี้ยอ่ะชิมค่ะ คนละอัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเลยเหรอ
ไม่อยากกิน
ทำไมอ่ะ ชิ้นเล็กๆเอง
ไม่ชอบ
ลุงไม่ชอบทุเรียนเหรอ ลุงก็กินได้นะ กูเคยเห็นลุงกินอยู่
ไม่อยากก็แล้วแต่ ช่วงไหนอยากก็กินช่วงไหนไม่อยากก็ไม่กิน
ก็แล้วแต่ เดี๋ยวนะ อืมใช้
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้
ชิม
แล้วเลี้ยวขวา
อืม มันเป็นแบบ กรอบนอกนุ่มในแล้วก็มีรสชาติหวาน
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
อืม
สามศูนย์หนึ่ง
ก็ดี อันเนี้ยเอ็มเดาว่าน่าจะหมอนทอง เอ็มไม่ได้ถามเขา เอ็มลืมถาม
สามศูนย์
เอ็มว่าน่าจะหมอนทองแหละกลิ่นรสชาติเนี้ย วัดถ้ำเขาวง มีสี่ชั้นนะคะ เป็นเรือนไม้สักและไม้มะค่า ไปดูกัน อู้ยมาวันหยุดนะ คนก็จะเยอะๆหน่อย เนี่ย เป็นวัดที่ไม่เหมือนวัดอื่นนะคะ วัดถ้ำเขาวง สวยมาก เป็นวัดที่สวยมาก ซึ่งวัดนี้จะมีทั้งหมดสี่ชั้นนะคะ ไป
คิดว่าการมาวัดแล้วแบบไหว้พระ
ชั้นแรกเป็นโบสถ์เหรอ แบบว่าเป็นอาคาร ชั้นสองเป็นอะไร อันนี้ชั้นสามนะคะ แล้วก็เดินขึ้นมาชั้นที่สี่นะคะทุกคน ทางก็จะประมาณนี้ มีทางเดินให้ เดินไม่ยาก ถ้ำด้วย โอ้โห โอ้ มีเสียงคน ทุกคน เอ็มเข้าใจว่าเอ็มจะมาชั้นที่สี่ แต่จริงๆแล้วชั้นที่สี่อะ เอ็มไปมาแล้วเว้ย อันนี้คือเอ็มกำลังจะเดินไปถ้ำ แบบงงๆ อ่า ถึงถ้ำแล้ว ใช่ไหมนี่ ถึงหรือไม่ถึงวะเนี่ย อ๋อ ถึงแล้ว เฮ้ย
เหมือนศพ
เออ เนี่ย เหนื่อย ร้อน เราเดินขึ้นมาบนถ้ำนะทุกคน ตรงนั้นลงไปได้เหรอ ตรงนั้นมีอะไร ถ้าไม่มีจะไม่ลงไป เหมือนให้เด็กมาแบบ อันนี้ไหมแบบ feel เข้าค่ายลูกเสือ
จริงๆลงมาก็เหมือนก้อนหินมาเรียงกันตั้งๆ
ถ้ำนี้ลึกลับว่ะ ไม่น่ามีคนกรี๊ดตอนเราเดินขึ้นมาใช่ปะ แต่ตอนนั้นตอนเขาจะลงอยู่แล้วนะ
ก็เหมือนเป็นทางลงไปป่า
กล่องละเท่าไหร่คะยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทมีแปดอัน
อืม ชิมดู แซ่บปะ ชิมน้ำแน่
ไม่ค่อยหวานเค็ม
มันเค็ม
ออกมาทางเค็ม
ใส่เกลือเยอะอะดิ ชิมด้วยนะ
เค็มเลยละ
อืม
นี่กินเค็มเลยเหรอ
อืม โอ้เค็ม
มันเค็มกะทิอ่ะ ไม่หวาน
อุ้ย แต่ถ้าลดความเค็มคืออร่อยเลยนะ แต่มันเค็มขึ้นมาเลยอ่ะ ขออีกชิมอีกคำได้ไหม อืม อืม เค็ม เค็มจริง